สวัสดีครับ คุณอยู่กับ GeForce NOW Powered by bro.game วันนี้เรามีเกมมาแนะนำให้คุณเล่นกันนะครับ โดยที่เกมในวันนี้ได้แก่เกม Peak นะครับ โคตร Peak บอกเลย เป็นเกมปีนเขานะครับเล่นได้พร้อมกัน 4 คนนะครับ ทั้งหมดเล่นผ่าน GeForce NOW ได้ ขอแค่เป็นเพื่อนกันบน Steam เกมนี้เพิ่งออกมาตอนเดือน 6 ปีนี้นะครับ เกมใหม่เยี่ยมเลย มี map ใหม่ให้เล่นเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราจะใช้อุปกรณ์ไม่เหมือนกันเลย 4 เครื่อง ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างได้แก่ iPad เครื่องที่ 2 MSI Claw A1M Handheld PC เครื่องที่ 3 ได้แก่ Apple MacBook Air M4 ครับ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ครูสลาพร้อม Meta Quest 3 ครับ แล้วเราไปดูบรรยากาศการทำงาน เอ้ย เล่นเกม เอ้ยทำงานกันนะครับว่าวุ่นวายแค่ไหน ไปดูกันเลย
สองคนนี้
เห
เหยียบไหลกันสองคน
โอ้ยที่มันตัว
เราจะเอาตัวรอดยังไงกันดี
โอเคมา ขั้นตอนแรกหามะพร้าวปีนกันก่อน
เออโดนทั้งใจแตกสลายแล้วก็โดน
เราติดอ่ะ
อุ้ย
เราติดอ่ะทำไงอ่ะ ผีก็ไม่เก็บเพื่ออะไรเลยเนี่ย
สู้ๆนะทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปชุบให้
มันชุบยังไงอ่ะ
อ้าว
มันต้องถึงแคมป์ต่อไปก่อนเดี๋ยวใกล้ถึงละ
พี่ธันวาอยู่ไหน
แต่ว่า
เรามาไกลแล้ว
มีแล้วว่ะ
พี่ออยไป
บ๊ายบาย
กดเข้าศูนย์เขาบอกว่าห้ามทิ้งกันนะพี่ธันวา
เดินไปโน่นอ่ะ
เขาเป็นผีไปแล้วอะ
พี่ออยขาหัก
I am survive
เดี๋ยวรีบชุบทุกคนให้
ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
เฮ้ยมีกล่องพยาบาลตรงเนี้ยเฮ้ยพี่ออยไอเจอพี่ออยแล้ว
ใช่เขามีกล่องปฐมพยาบาล
แต่พี่ออยล้มอยู่ตรงนี้ลุกได้ไหม
พี่ออยคือเรียบเรียงแล้วพี่ออย
อยู่นี่เขาอยู่นี่
อ๋อ
แล้วผีกง
เอาแล้วเดี๋ยวไปชุบให้
ของโอเวอร์กว่านี้
พี่โกงขอแบบผู้อีสานอย่างเดียวซอยคะแนนซอยคะแนน
เฮ้ยแบก
ตอนนี้ตายแล้วไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
แบกศพไปด้วยเหรอ
ได้
ปฐมพยาบาลตัวเองครับ จะได้แบกได้ พี่ธันวาไอ้หิวอะไร เอาอาหารกลับมาส่ง
พี่แนะนำ
กินศพพี่ออย
พี่ออยใส่เรือแค่ทุกอย่าง
คุณพูดถึงออยข้างหนอกคุณตกชิมศพพี่ออยได้ไหมเนี่ยมัน นอนเป็นไก่เลยไงลองพี่ออยถึงพี่ออยเป็นไก่เขากินได้
นี่ไง เป็นไง
ทิ้งพี่ออยไว้แล้วแบบ ฟูสี ทิ้งพี่ออยไว้เหงา
ข้างล่าง
ข้างล่าง
ส่งอาหารเข้ามาดิ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว นั่งของ
เหมือนวันโอ้มีความ
เพราะตอนนี้น้องไม้เราภาระหนักมากแบกออยอยู่หนึ่งคน
ไม่เป็นไรนะ
คู่นี้
เราจะตามไป
เรื่องงานก็แบก เรื่องเกมก็แบก
เดี๋ยว ทำอะไร
น่าสงสารนะเป็นภาระน้อง
เดี๋ยวรีบขึ้นไปให้นะ
ใช่ไหมนี่
อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ผลเมื่อกี้ไงกูโดนตีอยู่เลย
ผีพวกเราเอง
ไม่ใช่เป็นผีแบบว่า
มันเหมือนเปรตอะส่งเมื่อกี้
ผีที่ถ้าใครอยู่แย่งกับเพื่อนมันจะมาไล่
น้าผี นอกจากจะมีผีกันแล้วยังมี
ค่อยๆ นะค่อยๆเกาะ
พี่ผีอะไร
เวลาฝนตกมันจะลื่นนะบอกก่อน
ทำอะไรอ่ะเข้าตก
โอ้ไฟขึ้น
อ่ะเห็นอันนี้ไหมเถาวัลย์ไหม เถาวัลย์สามารถจับได้
เถาวันเถาทูเถาที
เขาเอาอันเหรอมันมีกี่อันอ่ะอันเดียว อ๋อ มัน
กงมาพี่กง กระโดดใส่ต้นไม้แล้วก็ปีน เออโอเคขึ้นมา อันนี้โอเค
มันแบบ
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ เดี๋ยวกดบีก้มนะก้ม
บีเหรอ
ลงไป เอ้ยระวังอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยพีมันแรงขึ้นเรื่อยๆ พีมันแรงขึ้นเรื่อย
มี antidote มี antidote มา มียาแก้พิษมียาแก้พิษมียาแก้พิษ
เนี่ยมีใครยังไม่ได้
ให้ไอให้ไอให้ไอ
ไอ้ม่วงเนี่ย สีม่วงนี่คือติดพิษใช่ไหม
ใช่
ๆอ๋อมันป้อนให้กันด้วย
อ้าวทุกคน
นึกถึง
ตรงนี้ไอไม่ยืนตรงนี้
ตัวเอง
พี่ออยมายืนตรงนี้
แม่เขาทำอะไร
แล้วก็ก้มให้ทันหน่อย เอ้ยรอคนหยุดก่อน กดก้มให้ทันหน่อยโอเค ขึ้นมาได้นะแต่ว่า ผู้คนจะปีนขึ้นมาได้ไหมเดี๋ยวชุดให้ ลองขึ้นมาก่อน
เราปักก่อนนะ
เอ้ยเข้าไปอุ้ย โอเคขึ้นมาตรงนี้แล้วก็กระโดดมาตรงต้นไม้ เดี๋ยวเดินให้ ขึ้นมาแบบบุ๊
เฮ้ยมีกระเป๋า
มันช่วยเหรอ
รหัสอะไรนะ
ไม่รู้ แย่
หนึ่ง
ไม่ไหวแล้วไม่มีทางไปเลย
มันทางมันยังพอทางดีอยู่แต่มันอันตรายอยู่นะ
มัน
มันไม่มีแรงแล้วอ่ะพี่ หิวก็หิวผิดก็ปิด
เมื่อกี้โดน fall damage เฮ้ยไม่รู้เลยเหรอ อุ้ย
bye bye
โบลงไปแล้วเหรอ
bye bye
ลงไปแล้วเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมาเลยนะ
โอ๊ย
เฮ้ย
มันล่วงแล้วอ่ะ
โอ้ย น้องจะลงไม่ด้วยยังไง
ยอมแพ้รอพี่โกง
อุ้ย มีเผ็ดด้วยอ่ะ
ทำไมมันนานอะไรอย่างเงี้ย
เรียบร้อย ไอ้ตายแล้วไอ้ตาย
รอบนี้ได้จะคุยจริง
ได้ไหม
ไม่มีนิสัย
ลองลอง
ไม่มี
ลองไหมส่งเอาส่งเพิ่มนะ
โอ้แล้วเกมมันยาก แต่เข้าใจกันแล้วใช่ไหมเข้าใจกันเกมแล้วนะโอเค
แล้วได้ footage ครบยัง
ดีครับ
แล้วได้ footage
ผมเล่นกับเพื่อนสามรอบอะไม่ผ่านไอ้ด่านเวทนี่เลย
เฮ้ยมันต้อง
ผมต้องไปเล่นเองคนเดียวอะ
มาบอกสัก
อ๋อ